สวัสดีครับ BL channel นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนมา adventure นะครับ adventure ในกรุงเทพเนาะ ถนนในกรุงเทพเพราะว่ามื้อนี้มีงานครับมีภารกิจเนาะ ต้องไปส่งงานตึกนั่นตึกนี่นะครับเดี๋ยวจะเอาภาพ เราเนี่ยมาให้ทุกคนเบิ่งนะครับอาจจะ adventure สักนิดนึงนะครับต้องขอโทษอาจจะสั้นๆเนี่ยเพราะว่า ขับมอไซค์นะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ถนนกรุงธนบุรีนะครับนี่กรุงธนบุรีสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่กรุงธนเนี่ยครับ ขึ้นมาสะพานสาทรครับ อาจจะ adventure สักนิดนึงครับ แต่ว่าจะได้เห็นถนนหนทางเนาะวิวทิวทัศน์ตึกแล้วก็ ถนนในกรุงเทพเนาะครับว่ามีความสวยงามหรือว่า เป็นนี้แนวใดจังไหนนะครับเดี๋ยวพาทุกคนเบิ่งนะครับเนาะ adventure สักนิดนึงภาพบีสั้นๆนะครับถ้าที่ปวดหัวนิดนึงครับขอโทษหลายๆเนาะ ขับมอไซค์ครับผม ครับนี่ก็สิมาถึงแถวถนน นราธิวาสนะครับนี่เนาะถนนนราธิวาส ที่ทั้งหน้าก็สิตัดกับถนนสีลมครับทั้งหน้าเนี่ยที่เราสิเห็นอยู่นะเป็นถนนสีลมนะครับ แล้วก็ตึกที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือตึกKing Power มหานครนะครับ หรือว่าตึกมหานครนั่นแหละครับ ที่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไป ชม ทิวทัศน์บนยอดตึกนะครับเนาะ เป็นสกายวอล์ก แบบกระจกนะครับเนาะขึ้นไปเบิ่ง สำหรับชาว ต่างชาติหรือว่าชาติอื่นๆนี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายสักนิดนึงนะครับ สำหรับคนไทยก็มีคือกันครับแต่ว่าก็สิถูกลงมาสักนิดนึงนะครับเนาะ ผู้ใดว่างๆหรือว่ามีโอกาสผ่านมาก็ได้ขึ้นมาเบิ่ง มาเที่ยวลองเบิ่งครับรับรอง วิวสวยแล้วก็ตื่นเต้นแล้วครับ <laughs> ถนนหนทางแถวนี้ก็ดีครับ8เลนนะครับเกาะกลางมีต้นไม้อย่างสวยงามครับผม นี่นะครับเนาะผิวจราจรเนาะเบิ่งกันชัดๆครับ8เลนครับ แล้วก็การจราจรช่วงนี้ก็บ่แน่นหนานะครับบ่แน่นหนาปานใดเพราะเป็น เส้นทางที่ตัดกับสีลมสีลมจะไปจังซี่แล้วก็สาทรก็สิ ตรงไปจังซี่เส้นนี้สิตัดออกไปนะครับเนาะยันไปพุ่นแล้วครับ ถึงถนนพระราม3ไปทั้งพุ่นแล้วครับ เนาะ เพราะฉะนั้นการจราจรช่วงนี้ก็ น่าสิ บ่ติดปานใดนะครับแล้วก็มีรถไฟฟ้าพร้อมครับ หน้าตึกนี่เป็นสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะครับเนาะก็เดินทางเลย รถไฟฟ้าก็สะดวกครับสาทรก็มีรถไฟฟ้าคือว่าย่านนี้ย่านธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางไปมา สะดวกครับถนนหนทางช่วงนี้สวยงามพร้อมครับโอ้สวยงามอีหลีครับ ครับตรงนี้ก็สิเป็น ถนน นราธิวาสตัดกับสาทรนะครับเพราะว่าผมสิต้องมาส่ง เอกสารตึกนี่ครับ สาทรสแควร์เนาะทางขวามือครับสาทรสแควร์ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ ตรงแยกนี่ให้เบิ่งสักนิดนึงผมว่ามันสวยงามนะ ก็เลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศแถวนี้สักนิดนึงนะครับเนาะ ครับจากส่งงานหลายๆหม่องนะครับในนี้เขาก็สิเริ่มกลับไปทางออฟฟิศแล้วนะครับเนาะนี่ก็สิแยกสามย่านนะครับทางหน้าก็สิเป็นมหาลัยจุฬานะครับ นี่แถวทางขวามือสิเป็นตึกจามจุรีเลยครับเนี่ย 2-3 ตึกที่เห็นนี่เนาะ ทางนี้ด้านนี้ก็จะเป็นวัดหัวลำโพงเนาะตอนนี้รถติดไฟแดง ก็สิมุ่งหน้าออกไปทางพุ่นแล้วครับทาง เซ็นทรัลเวิลด์อย่างไรครับเนี่ยครับเนาะ ถนนราชดำรินะครับบัดนี้ก็สิไปถึง แยกราชประสงค์อิหยังพุ่นละครับ เนาะเดี๋ยวเบิ่งกันครับ การใช้รถมอเตอร์ไซค์มันก็สะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่า ต้องมาระมัดระวังอีหลีครับระมัดระวังที่สุดนะครับ ประมาทไม่ก็สิบ่เป็นการดีเลยล่ะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนี่นะครับป้ายแบบนี้ป้ายโฆษณาแบบนี้ครับ เฮาสิเห็นอยู่ตามแยกหลายๆแยกนะครับช่วงนี้เนาะ นอกจากสิเป็นป้ายโฆษณาแล้วเพิ่นสิบอกว่าเลี้ยวซ้ายเป็นอิหยังแล้วก็ใช้เวลาจักวินาทีจักนาทีอิหยังเพิ่นสิบอกเลี้ยวขวาไป ทางนั้นสิเป็น แยกหยังใช้เวลาไปจักนาทีจั่งซี้เริ่มสิมี ป้ายแบบนี้บอกเนาะครับเนาะ ซึ่งจริงๆผมคิดว่าทางเมืองนอกเมืองนาเนี่ยเพิ่นมีกันแล้วครับป้ายแบบนี้หมายรวมถึง รถเมล์รถอิหยังนี่ครับถ้าเราเข้าไปในป้ายรถเมล์เนี่ยเราสิเห็นเลยว่า รถเมล์สายนั้นสายนี้อีกจักนาทีสิเข้า ป้ายอิหยังซี้เนาะครับเนาะแต่บ้านเรายังบ่พัฒนาจุดนั้นครับ มุ่งพัฒนาแต่พู้นล่ะครับรถไฟฟ้าบ่ ทางด่วนอิหยังไปจั่งซี้เนาะจริงๆอยากให้พัฒนาเรื่อง เนี่ยขนส่งมวลชนในกรุงเทพนี่ครับ รถเมล์เวลารถเมล์เข้าป้ายแท็กซี่จอดเวลาเราโบกแท็กซี่หยังสิมีถนนเข้าไปให้เราโบกให้เราจอดบ่แม่นจอดขวางจอด อยากจอดหม้องใดอยากโบกหม้องใดก็โบกอิหยังซี้เนาะมันก็รถ ทำให้รถติดแล้วก็บ่เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดนะครับ น่าสิพัฒนาจุดนี้แหน่จักนิดหนึ่งก็ดีผมว่าเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพาทุกคนมาเบิ่งถนนในกรุงเทพแล้วก็การขับรถ ขับลาการส่งงานแหน่อิหยังแหน่เนาะ เอาไว้คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่นะครับเจอกันใหม่ครับ BL channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ BL channel นะครับฝากไว้สักนิดนึงครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ